สวัสดีนะครับจุงกะอาลาอาลานครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ พาลงบ่อลึกของทีมงานโทรหนึ่งหน่อย ขุดโดยจานชายครับ <laughs> ชายบ้านนา หรือว่า ชาย มาม่า <laughs> โดนมาม่าทีมงานโทรหนึ่งเยอะครับ โอ้ รอบนี้นะครับเป็นรอบของ อามน้อย อามตีนระเบิด แล้วก็ ต้อมหมอผีเอ้ยบังต้อม อะไรดีก็ไม่รู้ โอ้โหลั่นแน่นอนครับ นี่ อามตีนระเบิดครับเอาฉายาใหม่ไปแล้วกัน โอ้มีวงเวียนด้วยครับดูพี่น้อง โอ้ วายวายวายโอ้ย อู้ อู้ อู้เฟือง839แรงโพด โอ้ ลั่นโพด โอ้ทั้งลั่นทั้งแรง839วิ่งกันรอบละ3คันครับ เอารอบของอาร์มน้อย นี่มาดูวงเวียนอะไรวงเวียนน้ำพุหรือเปล่า <laughs> สะดือหรือเปล่าเนี่ยสะดือสระหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไปได้วิชาโคกหนองนามาหรือเปล่าเนี่ยฮะจานชาย ดูครับ อู้ น้ำออกขุดไม่ทันเลยครับ จานชาย เฮ้ย เย้ดอ จับปะเต้หน่อย เอา อู้จมแล้วมั้งนั่น อ้ามตีนระเบิดจมแล้ว โอ้ย ได้ยินแต่เสียงครับ ขึ้นไปดูไม่ทันหรอกว่าจะซื้อมาม่ามาให้จานชายหน่อยลืม เอ๊ะอาตอมอันนี้จูมันเต้นให้ ช่วยกันหน่อยหน่อยปลา ซอยหน่อยเด่นน่ะไม่ใช่ตักก็ตักใส่ตักใส่ ซอยหน่อยซอยหน่อย เอ๊ะเนาะ <laughs> หยอกจานชายหน่อย โอ้ ทางเริ่มเหนื่อยแล้วครับ นี่ครับสะดือน้ำครับเอ้ยสะดือสระครับนี่ ไม่รู้ว่าเขาจะขุดออกหรือเปล่านะ ไป โอ้ อันนี้ออกตัวสบายๆเลยไหม มาครับต้อมหมอความ แดดนี่แรงจริงๆครับ ไม่มีปลาไหลสักตัวเลยบ่อาจารย์ชัย นี่มาเปิดตรงนี้กว้างๆหน่อยไหม โอ้น่าจะอยู่อีก ครึ่งเดือนแล้ววะนี่ โอ้ไม่ถึงหรอก อีกสัก5 วันก็น่าจะจบครับ นี่เรามาดูมุมนี้ดีกว่า รอบนี้ขี้ตมครับ ฮึฟ โอ้ สระลูกนี้น่าจะ ไม่ใช่จะ20 ปีแล้ววะสระลูกนี้ อีกนานอยู่นะ เพราะว่าต้องทำคันฝั่งนี้ด้วยนะครับ นานอยู่ โอ้ยกิ่งไม้ไม่เอาลูกแม่ <laughs> ต้อมหมอความรอบนี้ได้ขี้ตมเต็มๆครับ ไป นี่ ออกตัวไม่ต้องเร่งเลยครับต้อมหมอความ เอ๊ะต้อมอะไรดี ตั้งฉายาให้ใหม่หน่อยสิ พี่อ้ำ อ้ำตีนระเบิด <laughs> ไล่ไล่ไล่ ปีนี้หมานหรือเปล่าเนาะอ้ำเสียอ้ำ เห็นวิ่งซ่อมแต่รถเลยนะ เลย นั่นนั่นคือล้อคือล้อ มีปิดท้ายให้ด้วยแจ๋ว นั่นแหละจ้าใจ ต้องเอาดินแห้งมาโปะท้ายก่อน แจ๋ว แต่ก่อนมีรถดำนะครับขายทิ้ง ขนาดขับเองยังขายทิ้งเลย ไม่เหลือหรือเปล่า หรือแกเป็นโรคเกาต์ครับแกเลยขับไม่ได้ นี่ ไม่มีปลาไหลสักตัวครับน่าจะโดนเอาไปกินหมดแล้วครับ จัดดักให้อ้ำตีนระเบิดหน่อย <laughs> โอ้ เอาจริงเว้ย นี่ ไป รอบนี้ออกตัวเบาๆครับ โอ้ควันเลยวะ ดูครับ ควันจุกตูนเลย มาอามน้อย อ๋อ อี โอ้เบาหน่อยเพ่ เอาซะรถเกือบดับครับ อาจารย์ชาย อัดเอาอัดเอาเลย โอ้ ไม่ได้พักเนาะ ตักอย่างเดียวครับ น่าจะ อารมณ์น่าจะร้อนอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงเบียร์อาจารย์ชาย ซื้อมาแล้ว ไม่รู้ว่าภาพชัดหรือเปล่าครับมันย้อนแสงมากเลยครับฝั่งนี้ คอมเมนต์มาหน่อยครับ <laughs> เหมือนมันมัวมัวยังไงไม่รู้ครับ เนี่ยมันย้อนแสงครับ เอ๊แต่ไม่ค่อยโหลดนะเนี่ย โอ้ แม่ไป สบายสบายครับ ไม่ลั่นเลย เย้ ลูกแพะ แน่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 โอ้ อย่าไปเตะเลย เย้ โดนจานชายแกล้งเดี๋ยวนี้ไม่ให้เบียร์กินละ โอ้ ดูเปิดน้ำลงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไป เปิดทางดีๆหน่อยจานชัย เทใกล้ๆครับ ทำเป็นคูสระนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ